คลิปช่วยเด็กๆบนดอยอมก๋อยนะคะของยูทูบเบอร์แม่ค้าออนไลน์คนดังพิมรี่พาย กลายเป็นศูนย์รวมหลายประเด็นร้อนในช่วงวันเด็กที่ผ่านมาเลยทีเดียวค่ะ นอกจากเสียงชื่นชมนะคะเรื่องน้ำใจที่ส่งไปถึงเด็กๆบนดอย มีการชวนคิดถึงความเหลื่อมล้ำในสังคม อีกประเด็นหนึ่งคลิปของพิมรี่พายยังถูกตรวจสอบนะคะ ว่านำเสนอเรื่องราวความลำบากต่างๆออกมาคลาดเคลื่อนจากความจริงค่ะ
ไม่คิดเลยว่าชีวิตกูจะทำประโยชน์ได้ขนาดนี้ เงินห้าแสนที่เสียไป
คลิปแค่สิบนาทีถูกแชร์ทั่วโซเชียลมีเดียเมื่อวานนี้นะคะ เป็นเรื่องราวการให้จากพิมรี่พาย ถึงเด็กๆบนดอยสูงค่ะ บันทึกภาพยูทูบเบอร์และแม่ค้าออนไลน์คนดัง ทุ่มเงิน ห้าแสน บาท ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้า สร้างแปลงผักและมอบทีวีให้กับชุมชน บ้านแม่เกิบตำบลนาเกียนอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ นำมาซึ่งเสียงชื่นชมถึงน้ำใจนะคะ จุดประเด็นความเหลื่อมล้ำ จนชาวเน็ตส่งเสียงถึงผู้ใหญ่ในสังคมให้แก้ไข เพราะเรื่องแบบนี้ไม่น่าจะเป็นหน้าที่เน็ตไอดอลค่ะ หากการนำเสนอว่าที่นี่ธุระกันดารที่สุด การศึกษาเข้าไม่ถึง ไม่มีไฟใช้ ก็ถูกชาวเน็ตตรวจสอบ เพราะว่าแค่ไปค้นหาชื่อบ้านแม่เกิบตำบลนาเกียนอำเภออมก๋อย ก็มีข่าวการช่วยเหลือเข้าไปถึงนะคะ เช่น สอง ปีก่อน มูลนิธิวิจัยและพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิต ร่วมกับกลุ่มจำปีเหล็ก ที แอล ซี Group และสถาบันวิจัยสังคมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ไปติดตั้งระบบส่องสว่างให้กับโรงเรียนบ้านแม่เกิบค่ะและเมื่อธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ ห้าสิบเอ็ด หลังคาเรือน และยังมีกลุ่มจิตอาสานะคะที่เขาอ้างว่าไปลงพื้นที่กันมาตอนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โพสต์ว่าน้องๆมีไฟใช้ค่ะช่วง แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นจากโซลาร์เซลล์ สอง แผง ซึ่งท้ายสุดก็คือกลุ่มที่ไปร่วมลงขันกันนะคะ ได้เกือบ สามแสน และมีอีก ห้าแสน ของพิมรี่พายมาเสริม จนทำให้ชาวบ้านมีไฟฟ้าใช้เพิ่มเรียกว่าต้องชื่นชมเพราะว่าเจตนาดีทุกฝ่ายนะคะ หากส่วนหนึ่งก็สะท้อนค่ะว่า แปลว่าการสื่อสารผ่านคลิปของพิมรี่พายนั้นอาจจะเล่นใหญ่จนมีเนื้อหาบางส่วนไม่ตรงกับความจริงค่ะ
ขอยี่สิบเก้าค่ะ พี่ชื่ออะไร เพื่อนชื่ออะไรลูก ทีนี่การ
ซึ่งถ้าหากใครติดตามตลอดจะพบว่าการช่วยเหลือผู้ขาดโอกาสเป็นจุดขาย
ทีนี่การเหรอ เพราะมาก
channel ของเธอที่มีผู้ติดตาม สองจุดเจ็ด ล้านของเธออยู่แล้วนะคะ